อ๋อ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้กล้วยมาฝากครับ นะครับ ครับ เอาดมนวลทำไม ตกนะ ไข่ห้อยนะไว้ ดูแกว่งหางไปมาไปมาอารมณ์ดีอะเนาะ ตกเด้อ นั่งแกว่งหางเลยน้องแนงน้องแนงอยู่นี่ อร่อยไหมนั่งแกว่งหางเล่นอยู่นี่ครับเนี่ย ต้องแนงต้องแนงอยู่นี่ อ่ะ เอาอีกไหม อิ่มมั้ยเนี่ย อืม หรือว่าอิ่มอยู่หรือยังไง เอาอะ เอาลีลานะ อ้าวไม่กินแล้วเว้ย นั่งแกว่งหางเล่นต้องแนงต้องแนง โอ้ยมีในปากนะ จะไปเที่ยวไหนนี่ มองมองแต่ไม่เอา เบื่อกล้วยแล้วนี่ จะกินทุเรียนบ่ นั่ง ตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยโอ้อ้วนตุบเลยเว้ย หน้าเนี่ย เออหล่อเว้ย เออทำหน้าตาหล่อเป็นเหมือนกันนี่หว่า อืม หล่อเว้ยเดี๋ยวนั่งดู ตกเด้อแกดูเด้อ เอาจะไปไหน ฮะ อย่าหลับนะหลับแล้วตกนะ นั่งรอเนาะ แล้วเว้ยไหนวะ แล้ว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  ไม่มีไม่มีอะไรมาเลยมีแค่กล้วยมาให้นั่นแหละนั่นนะกล้วยนะไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาเลย ไม่มีอะไรเลย อืมลิงน้อยเอ้ยลิงน้อย ลงมาก็มาหาของกิน ยังไม่ได้เอาอะไรมาให้เลยเนี่ยเด็ด เอากล้วยมาให้สองลูกกินกล้วยไปก่อน ยังไม่ได้ไปหาซื้อมาให้เลยจะกินอะไร นั่งคอยอยู่นี่เด้อเดี๋ยวมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ